งั้นทุกคนก็ไปหัดจับหลักให้ได้แล้วกันนะหลักรู้ กับหลักสิ่งที่ถูกรู้ ย่อๆนะ มีหลักรู้กับหลักสิ่งที่ถูกรู้นะ มีหลักรู้ กับอุปกรณ์มาให้ฝึกรู้ ให้เป็น สร้างเหตุของการที่จะขยันในการสร้างหลักรู้ให้ได้บ่อยๆ โดยอาศัยอุปกรณ์ที่มีอยู่รายล้อมรอบๆตัวเรานั่นแหละนะ
นมัสการพระอาจารย์นะคะ ก็เมื่อสักครู่ฟังพระอาจารย์แล้วก็มันมี มันมีช่วงที่คือโยมก็ปฏิบัติแบบในชีวิตประจำวันอยู่ แล้วก็ เราจะรู้อารมณ์รู้เรื่องของเอ่อจริงหลอกเนี่ยผ่านเข้าผ่านไปไปมานะคะ ก็จะมี เผลอแบบยาวบ้างสั้นบ้าง อันนี้แล้วแต่วันโดยเฉพาะวันที่ทำงานแล้วต้องใช้ความคิดเยอะ ทีนี้สิ่งที่ช่วงนี้อะค่ะ พระอาจารย์ก็คือ มันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ แล้วโยมก็ ต้องเหมือนมีการชั่งใจมีการใช้เหตุผล ทีนี้พอตอนเราเราเราต้องมีเรื่องเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นน่ะ แล้วโยมก็ เอ่อใช้สิ่งที่เหมือนเราพยายามฝึกมาก็คือการอยู่กับเรื่องจริง กับเรื่องหลอก โดยที่มันจะมีเหตุผล มันก็จะคำว่าเหตุผลเนี่ยค่ะพระอาจารย์ มันก็จะมีเหตุผลที่มากับอารมณ์ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามัน เออ มันหลอกนะ มันมาพร้อมกับอารมณ์ อ่า อย่างถ้าเป็นอดีต มันก็จะเป็นเรื่องคิดเรื่องที่ผ่านมาที่ต้องตัดสินใจเรื่องเดิมหรืออะไรเงี้ย มันจะมีอารมณ์ทั้งอารมณ์ที่แบบ โกรธบ้าง มีตัวตน มีอะไรพวกอย่างเงี้ย มันจะมีอารมณ์ปนเข้ามาในการตัดสินใจ ซึ่งเราเห็นอยู่นะคะ แต่พอเราต้องตัดสินใจหรือเลือกเนี่ย ตอนนี้โยมติดตรงที่ว่า คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไง คือมันเหมือนมันสลัดไม่ได้ แล้วมันเหมือนแบบ มันยังตัดสินใจ กลัวการตัดสินใจผิดเป็นเอาอารมณ์ <laughs> เป็นใหญ่ คือตอนนี้พอเริ่มแบบเจอเรื่องใหญ่ๆจริงๆแล้วเริ่มแบบ เอ๊ะ เรารู้แต่ว่าพอเรารู้สึกตัวเราอะไรเงี้ย แต่เราต้องถ้าเราต้องตัดสินใจทำบางเรื่องอ่ะ เราจะ แยกได้ยังไงคะอาจารย์ตอนนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มเป๋แล้วค่ะอาจารย์ ค่ะ
จริงๆเป็นอย่างนี้นะ
สาธุค่ะ
<coughs> เวลาเรา มันอยู่มันอยู่ที่ข้อมูลด้วย เวลาจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามปุ๊บเนี่ย ส่วนหนึ่งอยู่ที่ข้อมูลข้อมูลของความจริงก็ส่วนหนึ่ง และข้อมูลของ อารมณ์ที่เข้าไปตัดสินอีกส่วนหนึ่ง เรามีข้อมูลในความในการชัดเจนยังไงเนี่ยข้อมูลในเรื่องเนี้ย เรามีข้อมูลและความเข้าใจว่าเออเนี่ยเรื่องนี้มันผิดนะ เราต้องตัดสินไปตามผิดนะเรื่องนี้มันถูกนะต้องตัดสินไปตามถูกนะอยู่ที่ข้อมูลไอ้ข้อมูลเนี้ยก็ก็เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราได้ทำงานนั่นแหละ ประสบการณ์ที่เราได้ทำงานไปมา ทำงานกับเรื่องนั้นอย่างมากน้อยแค่ไหนเคยเรียนรู้กันรู้สึกว่ามันผิดมันถูกยังไงบ้าง อันนี้เป็นข้อมูลที่เราเคยได้ เหตุปัจจัยที่เราตัดสินไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นข้อมูลของเราอยู่ ที่บางครั้งมันยังมีอารมณ์อยู่ในตัดสินจะตัดสินยังไงในข้อมูลนั้นอยู่ ถ้ามันไม่รีบร้อนเกินไปก็รอให้มันเย็นก่อน แต่ถ้ามันรีบร้อนเกินไปก็ไม่เป็นไรเมื่อตัดสินใจไปแล้วก็ยอมรับว่าอาถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกลองเป็นเครื่องมือทดลองไปเลยเพื่อจะให้มัน เรียนรู้ว่าครั้งต่อไปจะตัดสินใจอันเนี้ยได้มีประสบการณ์เกิดขึ้นก็ได้ ทุกครั้งที่เราทำไปเราตัดสินใจแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเรารอได้นะรอให้มันเย็นลงซะก่อน แต่เดี๋ยวข้อมูลแล้วก็ตั้ง ตั้งคำถามกับมันบ่อยๆว่ามันมีวิธีการอย่างเดียวเลยในการตัดสินใจเรื่องนี้ แล้วบางครั้งจิตเดิมแท้มันจะทำงานถ้าเรา ตั้งใจถามมันก่อนนอนก็ได้ ไม่ต้องไปคิดเลยมากตั้งใจตั้งคำถามว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำยังไงวะถามตัวเองแล้วรอคำตอบ แล้วบางช่วงที่อารมณ์มันแบบไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกปุ๊บคำตอบมันจะมีให้ ได้หลากหลายวิธีเลย แต่ถ้ายังมีอารมณ์อยู่ปุ๊บเนี่ยบางทีถ้าเราใจเย็นได้ยังไม่รีบร้อนเกินไปก็ หยุดก่อนอย่าเพิ่ง แล้วก็ตั้งคำถามเล่นๆอย่าไปมีอารมณ์ใส่กับมัน คำถามเล่นๆเอ๊ะเรื่องนี้ทำยังไงถามแบบเหมือนเราถามเพื่อนถามแบบเหมือนเราถามคนอื่น แต่เราถามตัวเราเอง เนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้อย่างหนึ่งแต่ถ้ามันรีบด่วนจะต้องตัดสินใจจริงๆปุ๊บก็เราก็ฟันลงไปเลย <laughs> เอาอย่างนี้แหละ จะมันจะตามอารมณ์หรือตามทิฏฐิหรือตามอารมณ์เก่าก็ช่างมันเราก็ฟันไปเลยถ้าเรารีบด่วนนะ ก็ใส่ไปเลยแล้วเราเราดูซิว่าจะมีผลเป็นยังไงเราก็แค่เรียนรู้ เป็นแค่เครื่องมือเอาเราทำอย่างนี้ดูซิแล้วเรียนรู้ดูซิจะมีผลกระทบอย่างไร อันนี้เป็นการฝึกเพราะบางครั้งเรา เรายังมีข้อมูลไม่เพียงพอในการตัดสินนะ ในประสบการณ์นั้นๆเราก็ต้องทดลองมันก่อนประมาณนี้ ถือเป็นเครื่องมือการทดลองมันก่อน ในโลกนี้ อาจจะเป็นบางเรื่องที่เราต้องตัดสินเหมือนได้เหมือนเสียนะ แต่ให้เข้าใจเถอะ แม้แต่เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
มีได้มีเสียมีถูกมีผิด นั่นคือเรื่องธรรมดาแต่เราไม่ได้เอาได้เอาเสียเอาดูผิดดูซิว่าเราทำเหตุเนี้ยเราจะส่งผลเป็นยังไง เป็นการเป็นนักศึกษานักทดลองไป ชีวิตคือการทดลองนะไม่ใช่ชีวิตคือการที่ต้องเอาเป็นเอาตายอะไรกับมัน แต่บางครั้งทดลองบางอย่างก็สูญเสียเยอะเลยแหละ
มันก็เลยมีอารมณ์กังวลขึ้นมาว่าจะสูญเสียเยอะ
ไม่เป็นไรตัดสินใจไปเลยแล้วก็ยอมรับมันเลยดูสิจะเกิดอะไรขึ้น ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ได้ปะเออ แต่ถ้าเราใจเย็นได้ก็ ถามตัวเองก่อน บางทีข้อมูลเรายังไม่พอการตัดสินยังไม่ดีก็ถามเฮ้ยตั้งโจทย์กับตัวเอง เหมือนเราตั้งโจทย์ถามคนอื่น หรือถ้ามีเพื่อนที่ปรึกษาได้ลองถาม ถามสักสิบคนเราจะได้คำตอบสิบแบบ <laughs> นะ เออประมาณนี้ได้อยู่
สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะ
นมัสการครับอาจารย์ มาจากที่เมื่อกี้ ฟังที่พระอาจารย์พูดถึงสังขารกับตัวอะไรสังขารนะครับ ก็เลยทำให้
วิสังขาร
อ่าใช่ครับตัวทำให้นึกถึงเมื่อวานครับเมื่อวานคือทำงาน ทั้งวันแล้วรู้สึกว่า มันตอนเย็นแบบรู้สึกปั่นป่วนทั้งวันเลยครับ ก็เลย ทำความรู้สึกปกติก็ทำความรู้สึกตัวอยู่แล้วครับ ทั้งทั้งจำกัดทำทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ก็เลย มีความรู้สึกว่า เห็นถึงความหนักครับไม่ว่าแบบพอเราตั้งใจจะทำปุ๊บก็รู้สึกว่าความตั้งใจก็หนัก ความพยายามก็หนัก ตัวเวลามันตั้งมั่นก็หนัก ตัวที่มันไม่ตั้งมั่นก็หนัก <laughs> คือแบบมันแบบว่าทุกอย่างที่แบบเราพยายามจะตั้งใจว่าเอ้ยเราจะยกมือช้าๆนะอันเนี้ยก็หนักความตั้งใจก็หนัก
อืมอืมอืม อืม
คือมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันหนักไปหมดเลยครับไม่ว่า
อืม
ดีก็หนัก <laughs> ไม่ดีก็หนัก
อืม
นั่นนะครับก็เลยแบบ
อืมอืมอืม จะทำไงดี
ก็เลยแบบทุกอย่างก็เลยแบบ ปล่อยเลยครับก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ก็เลยอาศัยว่านั่นก็ไม่ต้องตั้งใจทำก็คือเดินไป เล่นๆเลยก็ พอเดินไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับมันสลัดออกสลัดออก ดีก็สลัดออกไม่ดีก็สลัดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยออกไปหมดก็เลยบอกก็มีช่วงก็มีช่วงเบา
อืม
แต่ก็ไม่ได้เบาแบบว่าเบาหมดนะครับแต่ว่า มันก็เลยรู้สึกทำให้มันมัน แยกได้ชัดขึ้นว่าไอ้ตัวไอ้ตัววิสังขารกับตัวสังขารนะครับ มันก็เลยเหมือนกับเป็นความเข้าใจว่า อ๋อที่พระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก <laughs> คือเรารู้สึกว่า
อืม
ทุกอย่างมันหนักหมดเลยครับความตั้งใจอยากทำดีก็หนักความตั้งมั่นก็หนักความสมาธิก็หนัก
อืม
ทุกอย่างมันหนักหมดเลยครับ <laughs> ประมาณเนี้ยครับอาจารย์
อืมอืมนั่นแหละ อืมอืมเมื่อก่อนแบกไม่รู้พอรู้สึกรู้สึกวางเป็นนะจึงรู้ นะ
ใช่ครับเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าถ้าพยายามทำเนี่ยอันเนี้ยดีเราต้องตั้งใจพยายามทำ
แต่ว่า
อันเนี้ย <laughs> แต่ว่า
อืม
พยายามแล้วก็หนัก
แต่แต่ว่ามันอย่างนี้นะโจ คืออย่างนี้ ถ้าเห็นอาการหนักเมื่อไหร่หลวงพ่อท่านจะบอกว่านั่นแหละคือกำลังศึกษาเรื่องเวทนา อาการหนักนี่เรื่องเวทนาหนักเบานี่แหละเรื่องเรียนรู้เรื่องเวทนา ให้เข้าใจด้วยนะ เราดูดีๆถ้าเราเห็นอาการหนักนะ จิตจะไม่หนัก แต่ถ้าจิตไม่เห็นอาการหนัก แต่เข้าไปร่วมกับอาการหนักก็เรียกเข้าไปร่วมกับเวทนาเนี่ย มันจะพาให้เราหนัก แต่ไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆเห็นมันบ่อยๆแล้วต่อไปจิตมันจะไม่ได้หนักหรอก มันเหมือนสิ่งของอ่ะ มันก็หนักอยู่แล้ว ในตัวมัน แต่ถ้าเราไปยกมันเมื่อไหร่อ่ะมันจึงหนักอาการของการหนักนี่คืออาการของเวทนาจิตกำลังรู้เวทนาอยู่ หนักเบาเนี่ยจิตกำลังรู้เวทนาอยู่เวทนาทั้งหมดนะจะมีลักษณะอย่างเงี้ยเป็นหลักเลย ดีมันก็มีเวทนาอารมณ์ดีก็มีเวทนาอย่างหนึ่งอารมณ์ไม่ดีก็มีเวทนาอย่างหนึ่งสุขเวทนามันก็เลยหนักเจตนามีความตั้งใจก็มี เวทนาอย่างหนึ่ง นะ ไม่มีเจตนาไม่มีความตั้งใจ มันก็ไม่มีอาการหนักเหมือนกับเราไม่มีเจตนาจะไปจับเนี่ยและสนใจถ้าเห็นอาการหนัก เมื่อไหร่ให้รู้สึกว่ากำลังฝึกดูเวทนา พอวางมันได้ก็รู้สึกเออเนี่ยวางเวทนาได้เวลาไปจับอีกหัดทำบ่อยๆลองจับบ่อยๆลองปล่อยบ่อยๆลองจับบ่อยๆลองปล่อยบ่อยๆจิตจะชำนาญในการว่าเวลาเข้าไปในเวทนาเป็นยังไงเวลาวางเวทนาเป็นยังไงอย่ากลัว อย่ากลัวอย่าเกลียด แต่เข้าไปศึกษาเรียนรู้เขา แล้วเราจะเข้าใจเวทนาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เพื่อจะทำให้จิตมันจะ เกิดมันเกิดเข้าใจเกิดขึ้น เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ มีเจตนาเมื่อไหร่ก็จะมีเวทนา ตามมาแล้วแต่การหนักการเบาของมันนั่นแหละ ดีขึ้นนี่ก็แสดงว่าใช้ได้แต่ว่าบางครั้งมันจะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าเราเดินจงกรมอยู่สร้างจังหวะอยู่เนี่ยต่อไปก็เดินเหมือนเดิมสร้างจังหวะเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจิตใจอ่ะมันจะเดินแบบสบายๆรู้แบบสบายๆไม่ใส่เจตนาลงไป รู้แบบง่ายๆมันจะเหมือนมันเรารู้สึกวางแล้วเราเดินนั่นแหละมันจะเดินแบบนั้น เดินอยู่กำหนดรู้อยู่แต่กำหนดรู้อย่างที่สิ่งนั้นเป็นไม่ใช่เราต้องการให้เป็น เข้าใจนะ ให้พวกเราอ่ะ ที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ทีนี้ เราสามารถ ที่จะใช้ชีวิต ภาวนาของเราได้แล้ว นะ ในการที่เราใช้อยู่ทุกวันนั่นแหละ นะเป็นการคูเหยียดเคลื่อนไหวเลี้ยวซ้ายแลขวาก้มเงยอะไรต่างๆเอาสิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ในการฝึกรู้ให้มากเอากายทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องมือ ไม่ว่ากายนั้นจะอยู่ในลักษณะไหนยืนเดินนั่งนอนก็ได้ หรือกำลังมีลมหายใจก็ได้หรือแม้แต่การคูเหยียดเคลื่อนไหวก็ได้ หรือแม้แต่การเหลียวซ้ายและขวาเดินหน้าถอยหลังก็ใช้มันเป็นอุปกรณ์ให้ได้ ในการฝึกนะ หรือแม้จะเป็นการ ขับถ่ายถ่ายอุจจาระปัสสาวะเวลากำลังกินกำลังดื่มกำลังเคี้ยวกำลังลิ้มเนี่ยหัด หัดให้มันรู้เรื่อง ทั้งหมดน่ะเมื่อเราหัดอย่างนี้ปุ๊บเราจะได้อารมณ์อะไรเราได้อารมณ์ปัจจุบัน ทั้งหมดนะเมื่อฝึกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะได้อารมณ์ปัจจุบันเฉพาะหน้า อารมณ์ปัจจุบันก็จะสนองต่อไปว่า กำลังเกิดอาการอย่างนี้อย่างจริงๆอยู่เป็นเครื่องมือ เนี่ยเขาเปิดเป็นข้อต่อรองในการคิดกันนึกกันรู้สึกเรื่องข้างในเนี่ยได้บ่อยๆแต่ทั้งหมดนะ เป็นแค่อุปกรณ์นะเขาเรียกว่าอุปกรณ์สอนธรรม เครื่องมือฝึกธรรมให้จิตใจเราอะได้มีกำลังอยู่กับการธาตุรู้ของเราได้เยอะขึ้น นะอย่าไปอยู่กับสิ่งที่ถูกรู้ แต่อยู่กับเอาสิ่งที่ถูกรู้มาฝึกธาตุรู้ แล้วธาตุรู้ในตนเราอะจะเติบโตและเข้มแข็งจะรู้ได้ยังไงเมื่อมันเติบโตและเข้มแข็ง เมื่อมันเกิดเหตุเมื่อมันสิ่งที่ถูกรู้ไม่ว่าจะรุนแรงขนาดไหนก็ตาม แต่ตัวธาตุรู้เดิมแท้ยังคงสงบนิ่งไม่หวั่นไหว กับมันได้ ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกรูปแบบทุกลักษณะ อย่างเป็นปกติธรรมดา นั่นแหละมันเป็นตัวชี้วัดว่า ธาตุรู้เราเริ่มเข้มแข็งขึ้น ไม่ลืมไม่หลง ไปกับสิ่งที่มาถูกรู้ทั้งหลายทั้งปวงเอ็นอุปกรณ์ทั้งหมดเลย ขออนุโมทนาสาธุที่ทุกท่านได้ ขึ้นมาฟัง สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ไม่เป็นประโยชน์ก็ได้ต่อท่านทั้งหลายแต่สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ก็ขอให้ท่านทั้งหลายน้อมนำเอาไปฝึกฝน เพื่อให้จิตวิญญาณของตน ได้ก้าวข้าม ความรุงรังของชีวิตความรุงรังภายในจิตใจ ไปสู่ที่สถานที่โปร่งโล่งเบาสบาย เนี่ยขอให้จิตวิญญาณทุกๆดวง จงไปถึงที่แห่งนั้นด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร